ผมก็ต้องรู้จำนวนคนเดี๋ยวผมนั่งคุยกับโอมกับนัทว่า เท่าไหร่โอมนัทเท่าไหร่กูมี target ตรงนี้แชร์เท่าไหร่แล้วต่อหัวเท่าไหร่จัดอะไรเท่าไหร่เดือนเท่าไหร่ถ้าพวกคุณไม่เอา ไม่ได้ว่าอะไร งบประมาณก็หายไป ถ้าพวกคุณเอาจัดตั้งทุกเดือนถ้าไม่จัดไม่เป็นไรอีกดีตั้งงบไปแล้วที่นี้ไม่เอาไปใช้ที่อื่น แค่นั้น ทำแยกได้ไหมได้ไปคุยโอมเลย วันนี้ผมบริหารงานเนี่ยผมเคารพโอม เขาคือผู้ร่วมงานเขาไม่ใช่ under ไม่ได้ลูกน้อง เขาว่าผู้ร่วมงานคืออะไร อำนาจในการตัดสินใจอยู่ที่เขาไม่ใช่ผม งบประมาณอยู่ที่เขาไม่ใช่ที่ผม ผมเป็นคนหา เขาเป็นคนใช้ ถ้าคุณจะเอางบไม่ได้มาหาผมนะนู่น คนถือตังค์ โอ้เท่าไหร่ทำนี้พี่อะไรนี้นี่ได้พี่จัดการให้ เคารพคืออะไรผมให้เกียรติเขาในการตัดสินใจทุกเรื่องที่เขาดูแล ไม่ใช่ผมเฮ้ยทำแบบนี้ไม่ได้เวลามีอะไรมาปั๊บแก้ปัญหาได้โอ้น้องเรื่องนี้เรียบร้อยนะติดต่อมาได้เลย ผมไม่เคยข้ามเขาเลย แม้กระทั่งเซลล์ท้อก็ตามผมเนี่ยจะส่งให้เห็นไหมส่งเลยนะ ไม่เคยเอาหน้าแบบนี่เอามานะไม่เก๋ให้เลยนะไม่ผมต้องให้เกียรติเขานี่คือการให้เกียรติกัน ไม่ใช่ว่าเขาเป็นลูกน้องแล้วผมเรียนเรื่องผมจะสั่งอย่างเดียวไม่ใช่ ผมต้องให้เกียรติเขาด้วย ให้เกียรติอันนี้นะรับผิดรับชอบ เป็นนายรับผิดเป็นบ่าวรับชอบนะนี่คือการให้เกียรติสองปัญหาเรามาคุณเป็นนายเป็นหัวหน้าหน่วย เขา pressure ทางผม ผมรับแต่เวลาผมถ่ายทอดให้ลูกน้องผมให้คนที่ผมทำงานด้วย ผมก็จะถ่ายทอดอีกแบบนึง เพราะบางอย่างมันไม่เป็นต้องเป็นต้องพิลากสื่อสารเฮ้ยโอมเนี่ยแม่งเขามาแบบนี้มึงไม่ทำอะไรวะ คนทำงานน่ะวันนี้มาปุ๊บเฮ้ยโอมดูนี่พี่หน่อยนะมันเป็นแบบนี้แบบนี้น้อง จบ สั้นๆแค่นั้นเหมือนการเป็นหัวหน้าคนไม่ใช่ง่ายนะครับ บวกไว้ ปัญหามีไว้แก้อุปสรรคมีไว้ต่อสู้ ไม่มีงานที่ไหนไม่มีปัญหา แต่คุณจะเป็นเหตุปัญหายังไง ทัศนคติลบอันนี้ไม่ดีรู้ไม่ดีนั่นอันนี้ก็ไม่ได้ไม่เห็นจัดกิจกรรมเลย จัดแล้วมึงมาไหมมึงทำไหมบางคนไม่ พูดไปให้ตัวเองดูดีเนี่ยพวกนี้ไม่เจริญพวกนี้ ยังไม่เคยเห็นใครเจริญด้วย จริงๆด้วยความเคารพเลยสาบานเลยสามนิ้ว แต่ไม่ใช่พวกเดียวกันนะ <laughs> ไม่ใช่นะ หมายถึงว่าด้วยประสบการณ์เนี่ยปี 4จนถึงปัจจุบันเนี่ย คนประเภทเนี้ยไม่เคยครับ ให้ดิ้นตายดิ ผมเชื่อในกฎแห่งกรรมว่ากฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ ผมพิสูจน์กับตัวเองมาแล้วผมเชื่อ สนิทใจเลยเพราะถ้าวันนี้มันไม่จริง ผมไปเป็นโจรแล้วผมปล้นธนาคารทุกเดือนเลย เพราะไม่มีกฎแห่งกรรมไม่มีกฎหมาย แต่วันนี้ คนที่ทำ เมื่อไหร่แค่นั้น เมื่อไหร่แค่นั้น หลายๆคนเวลาเจอบอกเนี่ย ที่ผ่านมาทำเนี่ยไม่ใช่ไหมใช่ไหม ใช่พี่นี่ผมรับผิดไม่เป็นไรรู้เท่าทัน ก็พอแล้วอย่าทำอีก แค่นั้นเพราะฉะนั้นกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ ท่องเลยครับถ้าเราเข้าใจและรู้เท่าทัน ต่อไปเราจะมีสวนดอกไม้ ผมพยายามถ่ายทอดสิ่งเหล่านี้เสมอ กับผู้บริหารเสมอในขณะเดียวกันผมก็ลงไปทำข้างล่าง ด้วย เพราะวันนี้ ผมเปลี่ยนแปลงไม่ได้ ผมพูดกับองค์เสมอผมไม่ได้ตำหนินะครับแต่ผมเข้าใจไง ในเรื่องของอายุเอ่ยเรื่องของเขาเรียกอะไรวะ ตั้งแต่ทำงานมาเอ่ย ผมยอมรับนี่ผมยอมรับผมจะหาวิธีไง และเมื่อคนเหล่านี้อายุมากขึ้น50-60ไหวไหมอ่ะ มันก็ต้องเถิบออก ผมต้องไปหาข้างล่างดันขึ้นมา ผมจำเป็นต้องลงไปข้างล่างผมไม่ใช่ว่าผมไม่ใส่ใจ VP AL เปล่าแต่ผมเท่าทัน อนาคตที่จะเกิดขึ้นผมต้องยอมแล้วว่าคนค่าเฉลี่ยของอายุเท่าไหร่ และถ้าวันนี้ผมไม่ไปหาคนข้างล่างขึ้นมา ในเมื่อข้างบนไม่เปลี่ยน ผมต้องเปลี่ยนตัวเอง ในวิธีการทำงานใหม่ ผมไม่สามารถมานั่งคุยกับ VP หรือ AL แล้วทุกคนทำเหมือนเดิมได้ ในเมื่อผมเท่าทัน สถานการณ์ปัจจุบัน ผมจะทำยังไงผมก็ต้องลงล่างแทน เพื่อจะทำให้ฝ่ายขายอยู่ล่างบางท่านเท่านั้น ที่คิดว่าอยากจะประสบความสำเร็จในการเป็นตัวแทนในอาชีพนี้ ถ้าคุณเอาผมเอาแค่นั้น นั้นคุณต้องเข้าใจว่าวันนี้ การทำงานทุกอย่างในหน่วยในองค์กรสำนักงานผมต้องวิเคราะห์ทุกอย่างผมวิเคราะห์บริษัทตั้งแต่ระดับบนทุกชั้นเลยแต่ละส่วนแต่ละส่วนปัญหาที่เกิดขึ้น เพราะอะไรยังไงแล้วถ้าเป็นแบบนี้แก้ได้ไหมไม่ได้แล้วถ้าไม่ได้รอไหมไม่รอถ้าไม่รอมึงต้องทำยังไงมึงก็ต้องดิ้นรนเองเพื่ออะไรเพื่อคนที่อยู่ข้างล่างเราอ่ะเขาจะได้มีโมเดล แล้วต้องยอมเหนื่อยไหมยอมผมบอกให้นะใน 2-3 เดือนที่ผ่านมา โคตรเหนื่อย โคตรเหนื่อยเลยบอกให้ เพราะอะไรคุณต้องขับรถเนี่ย สุราษฎร์นครสุราษฎร์สุราษฎร์ภูเก็ตภูเก็ตกระบี่กระบี่ สุราษฎร์สุราษฎร์ไประนองระนองมา นครนครไปหาดใหญ่ทุกวันหาดใหญ่เข้าไปนราธิวาสกลับมานคร นครเสร็จก็อยู่นครปั๊บเข้าสุราษฎร์ไประนองอีกเห็นป่ะแล้วพอแพนทุกวัน ขับรถแบบเนี้ยทุกวัน วันละ100 กิโลโดยค่าเฉลี่ย3 เดือน 11,000 กิโล มี ขับรถแล้วอายุเรามากขึ้นมากขึ้น แล้วเราจะไม่ออกกำลังเมื่อก่อนตอนเย็นผมออกกำลังกายทุกวัน วิ่งเตะบอลวิ่งเตะบอลแต่วันนี้ผมต้องเลือก ผมต้องเสียสละบางอย่างเพราะผมไม่สามารถ ประชุมตัวแทนได้กลางวัน ผมต้องเอาเวลาตอนเย็น5 โมงถึง3 ทุ่มกับโอม ไปประชุม ผมต้องหาเวลาวิ่งเองโอมบอกตอนเช้าพี่กูไม่ไหว เพราะอะไรเหนื่อย เพราะฉะนั้นคุณต้องเลือก ถ้าผมเลือกผมก็ต้องทิ้งบางอย่างผมทิ้งในสิ่งที่ผมรักที่สุดเลยคือกีฬาฟุตบอล ผมไม่ได้เล่นแล้วตอนนี้ไม่ได้แข่งมาด้วยปกติผมแข่งมาตลอดทางผมแข่งทุกสัปดาห์ ผมเล่นบอลลีก แต่วันนี้ผมไม่ได้เล่น ที่ผมแชร์เพื่อให้ท่านเข้าใจว่าถ้าท่านทำอะไรนะแล้วท่านไม่ตั้งใจจริงอ่ะ ยากที่จะประสบความสำเร็จ ยากครับ เมื่อวานถามโอมดิลูกทีมโทรมาพี่เบิร์ดไม่เล่นเลย เราแม่งปัญหาเกิดขึ้นมากมายเราไม่อยู่ ทีมสมัยนั้นอันดับตกมาเหมือนสมัยพี่อยู่เลยเห็นปะต้องทิ้งอย่างหนึ่งเอาอย่างหนึ่ง ต้องเสียสละถ้าคุณเป็นหัวหน้าแล้ววันนี้ ผมทำงานบริษัทถ้าวันนี้ผมมัวแต่ไม่เป็นไรผมเลิกงาน5 โมงเย็นละ เรื่องของคุณ เรื่องของตัวแทน หัวหน่วยไม่เอาเองไม่ได้ลงเองว่ะรู้แบบกูนะแบบเนี้ย มันทำไม่ลง